สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะทำไพ่ Pick a Card นะคะซึ่งห่างหายไม่ได้ทำไพ่ Pick a Card นานแล้วจนกระทั่งมีลูกดวงขอมานะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะทำ Pick a Card ในหัวข้อว่าคนที่ท่านคุยอยู่หรือดิวอยู่ตอนนี้สามารถ แบบพัฒนาไปเป็นความรักได้ไหมไปเป็นคนที่จะรักกันเป็นคู่รักกันได้ไหมนะคะอาจารย์มีไพ่ให้เลือก2ชุดนะ ท่านเลือกที่ชุดไพ่ได้เลยค่ะชุดที่1ชุดที่2ค่ะ นะคะอธิษฐานจิตในใจนะคะเห็นไพ่ชุดไหนก็เลือกนะคะ1 2นะคะ และก็นึกถึงคนนั้นได้เลยนะคะ ใจนิ่งๆนะคะนึกถึงคนนั้นค่ะ โอเคเรามาเริ่มต้นที่ไพ่ชุดที่1ก่อนนะ ไพ่ชุดที่1นะคะ อาจารย์จะเลือกดูว่าพลังงานของท่านเป็นยังไงก่อนนะคะ พลังงานของท่านนะคะ ใบที่1ค่ะ พลังงานไพ่บอกว่า1ดาบที่จริงท่านเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีเหตุมีผลของตัวเองเคารพตัวเองพอสมควรเลยนะไพ่ใบนี้นะคะใบที่2ค่ะพลังงานท่านว่ายังไงอีกนะคะ ราชาไม้โอ้โหท่านก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถจริงๆน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หรืออยู่ในช่วงการเรียนก็มีระดับมหาลัยก็ถือว่านั่นแหละค่ะประสบความสำเร็จในการเรียนด้วยเรียนเก่ง ถ้าอยู่ในวัยทำงานทำงานเก่งนะคะและก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแง่มีธุรกิจของตัวเองก็ได้ส่วนในเรื่องของความรักท่านจะเป็นคนที่ ไตร่ตรองมีเหตุมีผล ในการที่จะเลือกใครไม่ใช่เลือกที่ เขาเรียกว่าหน้าตานะท่านจะเลือกคนเนี่ยท่านมองที่หนึ่ง นิสัยใจคอนะคะ ความมีคุณธรรมความมีความรับผิดชอบ เขาจะต้องมี หน้าที่การงานที่ดีมีความรับผิดชอบนั่นคือประเด็นที่ท่านเลือกนะคะ อาจารย์มองแบบนั้นเลยท่านเป็นคนมีเหตุมีผลในตัวเองอ่ะทีนี้ เรามาดูเลยว่า คนคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับท่านนะคะ คนคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับท่านท่านนึกถึงเขาแล้วนะ เขามองว่าท่านน่ะ ถ้าท่านเป็นผู้หญิงเขาก็มองว่าท่านเป็นผู้หญิงสวย ดูดีนะคะมีเสน่ห์น่าคบหา นะคะเขาหลงรักท่านเลยนะไพ่ใบนี้แต่ถ้าท่านเป็นชายหรือเพศที่3ก็ตามก็ปรับเข้ากับดวงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเขายังคิดยังไงกับท่านอีกนะคะ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ The Chariot ค่ะ เขากำลังที่จะ มาหาท่านเลยค่ะไม่ว่าเขาจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศกับท่านก็ตาม เขามีเกณฑ์ที่จะส่งข้อความติดต่อมาถ้าอยู่ใกล้เดินทางมาหาได้เลยนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงอีกคนคนนี้นะคะพลังงานบอกว่ายังไง ไพ่บอกว่า7ดาบนะความหมายไพ่7ดาบเนี่ยมันคือการมีถ้าประกบไพ่เสียเป็นความหมายไม่ดีได้นะ แต่เขาไม่ได้ประกบไพ่เสียที่เราเปิดมามีไพ่ดีทั้งหมดของเขามีราชินีถ้วย มีชาริออตเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะ เขาเรียกว่าสอดส่องดูความเคลื่อนไหวท่านส่องท่านดูท่านอยู่ตลอดเวลา และกำลังพยายามที่จะทำยังไงที่จะ ได้หัวใจท่านมาครอบครองนั่นคือความคิดของเขาเลยนะคะแล้วเขายังจะทำยังไงอีก โอ้โหดีวิลค่ะเขาปรารถนาในตัวท่านอย่างมาก นะคะอยากครอบครองอยากได้ทั้งตัวและหัวใจ ประมาณนั้นเลยนะ ความรักน่าจะสมหวังแล้วล่ะ พลังงานไพ่8ดาบอาจารย์มองว่าเขาคิดถึงท่านโหยหาท่านแบบ ถ้าคนไม่เคยรู้จักกันแค่เป็นการพูดคุยทางโซเชียลเขาก็พยายามที่จะ คิดจะฝันแบบเขาเรียกว่ามโนภาพจินตนาการ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อท่านไพ่ใบนี้นะ โอเคทีนี้เราเปิดดูเลยว่าท่านกับเขาจะ จาก topic ของเรา จะสามารถพัฒนาเป็นคู่รักกันได้ไหมไพ่นี้คือคำตอบแล้วนะคะ ไพ่บอกว่า5เหรียญค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรขออีกใบค่ะ โอเคถ้ายังไม่ละความพยายามถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาความรักมันก็ไม่ใช่ว่าจะสมหวังกันได้ง่ายแต่ถ้าเราและเขา ยังมีการที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์เชื่อแน่ว่าไพ่ The Empress เป็นไพ่แห่งความรักแห่งความสุขเพราะคือดาวพระศุกร์นั่นเอง เทพเทพีดีมีเตอร์ค่ะไพ่ใบนี้จะอวยพรให้ท่านกับเขามีโอกาสสมหวังในรักเป็นครอบครัวอาจจะมีลูกด้วยกันในอนาคตภาพผู้หญิงอุ้มลูก เรามองไปไกลแบบนั้นได้นะคะแต่มันใช้เวลานะอาจารย์บอกก่อนนะ อาจจะเป็น6 เดือนเป็นปีก็ได้ในความหมายไพ่นะคะ นี่คือดวงของท่านที่เลือกชุดที่1นะต่อไปขอไพ่คนที่เลือกชุดที่2บ้าง คนที่เลือกชุดที่2นะคะอาจารย์ขอดูพลังงานของท่านก่อน พลังงานของท่าน คนที่เลือกชุดที่สองเนี่ยน่าจะเป็นความผิดหวังความล้มเหลว การตัดสัมพันธ์การ แยกทางกันแบบฉับพลันแบบมันไม่น่าจะเกิดมันเกิดได้ยังไง นะ ดูสิความขัดแย้งอ่ะ การทะเลาะเบาะแว้งท่านจบความสัมพันธ์แบบ ยังคาใจ ยังสงสัย ต้องการคำตอบจากเขาอยู่ว่าคืออะไรใช่ไหมคะ ไหนว่าจะไปถึงการ เป็นคู่กันแล้วอะตกลงปรงใจทำไมเปลี่ยนไป ท่านคุ้นคิดละท่านอยากรู้คำตอบนี่คือตัวท่านนะทีนี้อาจารย์จะถามถึงคนนั้นเลยแล้วเขาเป็นยังไงกับท่านเขาคิดยังไง พลังงานไพ่ Page of Swords มองเหมือนความไม่พอใจและความโกรธ เรื่องอะไรที่โกรธนะคะ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ไหมคะ หรือเป็นเรื่องของ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็ได้ด้วยนะ และยังไงอีก เนี่ยค่ะเขาจึง move on ออกจากชีวิตท่าน เพราะเขาไม่ต้องการที่จะเสียใจไปมากกว่านี้ แล้วยังไงอีกเขายังคิดถึงท่านบ้างไหม ก็ยังคิดถึงนะ ท่านยังเป็นคนที่ดูดีในสายตาเขาอยู่ในความรู้สึกเขาน่าจะเก็บท่านไว้ในความทรงจำ และเขาจะทำยังไงต่อไป เขาก็ตามส่องท่านอยู่นะแต่ไม่ให้ท่านรู้เพราะเจ็ดดาบมันคือความลับ ส่องแบบลับๆไม่ให้ท่านรู้ยังไม่เคยลืมท่านเลย ถ้างั้นเราถามต่อมีโอกาสจะกลับมาไหม ใช้เวลาเหมือนกันไพ่วันนี้ The Moon นะคะ ความเสียใจความทุกข์ใจ ของเขายังมีอยู่ และยังไงอีก จริงๆเลยเขายังรัก ยังปรารถนาในตัวท่านอยู่นะคะ แล้วเขามีโอกาสจะกลับมาง้อไหม มีค่ะ เขาจะกลับมาง้อ เพราะอะไรที่จะกลับมาง้อ เพราะยังรักและอยากครอบครองท่านอยู่ น่าจะขอให้ แบบเวลามันคลี่คลายไปเองนะอาจารย์มองเหมือนกับการเข้าใจกันผิดบางสิ่งบางอย่างมันจะ ต้องใช้เวลาในการทบทวนเหตุการณ์หาเหตุหาผลนะคะระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องที่เข้าใจกันผิดอยู่ นะคะอาจารย์ขอสรุปนะคนที่เลือกไพ่ชุดที่สอง สรุปความสัมพันธ์คุณกับเขามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่รักกันไหม นะคะ โอ้ห้าถ้วยยังเป็นความผิดหวังอยู่เลยอ่ะ ยัง50-50ขอใบสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์มองยากแล้วล่ะค่ะเหมือนเป็นการตัดสิน ขออีกใบก็แล้วกัน ได้แค่ความเป็นเพื่อน ถ้ากลับมาก็ยังไม่ใช่ความรักสำหรับคนที่เลือกชุดที่2นะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ